สำนักข่าวบลูมเบิร์กครับรายงานเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับอ้างอิงกับหนังสือพิมพ์ของจีนครับระบุว่าคุณเจียคังครับซึ่งเป็นประธานสถาบัน เศรษฐศาสตร์ด้านอุปทานใหม่ของจีนครับหรือว่า China Academy of New Supply Side Economics ซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าสถาบันวิจัยในสังกัดกระทรวงการคลังของจีนแล้วก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำของของจีนคนหนึ่งนะครับระบุว่าทางการจีนเนี่ยสามารถนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนแล้วก็ภาคธุรกิจได้โดยบอกนะครับว่าจีนควรจะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานให้มากขึ้น นักเศรษฐศาสตร์ท่านนี้ก็บอกด้วยนะครับว่าจีนยังคงมีพื้นที่ทางการคลังเหลือเพียงพอสำหรับใช้มาตรการทางการคลังกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มครับโดยการออกพันธบัตรพิเศษนะครับวงเงิน สิบ ล้านล้านหยวน ขณะที่โครงการเหล่านี้ดำเนินอยู่ก็จะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนแล้วก็ปลดล็อกศักยภาพในการเติบโตนะครับแล้วก็บอกว่าการเพิ่มวงเงินในการออกพันธบัตรเนี่ยไม่ได้มากเกินไปครับ ซึ่งความเห็นของเขานะครับก็เกิดขึ้นหลังจากที่ทางการของจีนนะครับโดยโปลิตบูโรซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในการกำหนดทิศทางของพรรคได้ออกมาเรียกร้องนะครับให้รัฐบาลใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเพื่อสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจหลายคนก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยจะกลายเป็นบาซูก้าทางเศรษฐกิจนะครับ ขณะที่ Deutsche Bank ครับออกมาระบุนะครับบอกว่ามาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนในปีนี้คาดว่าจะมีมูลค่ารวมกันประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านล้านหยวนหรือคิดเป็นเงิน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับคิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ของ gdp จะกลายเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับครั้งประวัติศาสตร์ครับ นักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำของจีนหลายคนนะครับออกมาสนับสนุนนะครับให้รัฐบาลใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมแล้วก็ตอนนี้นะครับนักเศรษฐศาสตร์เชื่อว่าหลังจากที่จีนกระตุ้นเศรษฐกิจไปแล้วเนี่ยจะมีการใช้จ่ายมากขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นอุปสงค์ในประเทศหลังจากที่ความเชื่อมั่นของจีนนะครับในฝั่งผู้บริโภคปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ในระยะสั้นนะครับจะเห็นนโยบายการเงินเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการแก้ไขปัญหาในภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับ ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์จากโนมูระครับบอกว่ารัฐบาลจีนอาจจะต้องเผชิญกับข้อจำกัดทางการเงิน แต่เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับยังคงมีความไม่ชัดเจนครับเนื่องจากมองว่าประเด็นฟองสบู่ที่กำลังก่อตัวในภาคอสังหานะครับก็ยังเป็นสิ่งที่รัฐบาลจีนต้องระมัดระวังขณะที่นักเศรษฐศาสตร์ของ Morgan Stanley นะครับออกมาบอกว่าให้ระวังปัจจัยต่างๆรวมถึงภาระหนี้ของประเทศด้วยเนื่องจากตอนนี้นะครับ gdp สัดส่วนหนี้ต่อ gdp ของจีนเนี่ยขึ้นมาทำจุดที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ที่ สองร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อต้นปีนี้นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ที่ออกมาสนับสนุนนะครับให้รัฐบาลจีนกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มแต่ก็มีบางส่วนที่เตือนว่าตอนนี้หนี้ของจีนเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงครับพี่แบงค์ครับ
อือฮึครับผมผมพาไปดู weekly chart ของตัวหางเซ็งกับตัว H share นะหางเซ็งเช้านี้เปิดมาบวก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ H share บวกต่อเป็น สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ดู weekly chart นะจะเห็นว่าหางเซ็งสัปดาห์ที่แล้วอ่ะปิดชนแถวแถวไฮเมื่อตอนมกราปี สองพันยี่สิบสาม พอดี แต่ว่าวันนี้บวกไปต่อฮะ พอมันบวกมาต่อเนี่ยผมหวังว่าผมหวังเลยนะ ว่าเฮ้ยนี่มันจะเข้าเวฟสามหรือเปล่า ก็คือตรงเนี้ยตรงนี้นะตุลาปียี่สิบสอง จนถึง มกรายี่สิบสามเนี่ยนี่คือขึ้นเวฟหนึ่ง ถ้าเวฟสามก็ เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด คือ สองหมื่นแปดพัน ทุกคน โห แต่พอดูอย่างนี้แล้ว weekly chart ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซน overbought แล้ว ก็เลยโอ้โห มันจะขึ้นได้เหรอ ถ้าดูจากกราฟความทะลุแนวต้านของมันนะมันดูไปได้ ผมก็เลยขอย้อนกลับไปดูหน่อย หุ้นจีนเนี่ย เวลาคุณดูนะ ไม่ว่าจะเป็นห่างเซ็งหรือ ซี เอส ไอ สามร้อย อ่ะ วิอ่า pattern ของการขึ้นมันขึ้นแบบจนเราต้องร้องขอชีวิตทุกครั้ง และเวลาลงก็คือลงจนต้องกราบแทบเท้าว่าหยุดลงสักทีเถอะ มันเป็นอย่างนั้น คือเขาไม่ได้เหมือนกับกราฟ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ ที่มัน run เป็น regression สวยๆ เป็นเทรนด์สวยๆ คือค่อยๆทยอยสะสมได้ แต่จีนเนี่ยถ้าไม่ทันคือไม่ทัน แล้วรอบนี้มันมีความเราจะไปทันมันเหรอ ถ้าไม่ได้ซื้อหรือว่าไม่ได้ถือตั้งแต่แรกถูกไหม ยกเว้นแต่คนที่บ้าคลั่งจริงๆ ก็อาจจะมาเข้าตั้งแต่เมื่อเนี่ยมามาซื้อเพิ่ม หรือจะมาซื้อวันเนี้ยก็ต้องแบบว่า ไม่อยากใช้คำนี้แต่มันต้องหลับหูหลับตานิดนึงอะว่าแบบเอ้ยต้อง believe in China สุดๆ ต้องเป็นอย่างนั้น เอ่อผมดูแล้ว อาร์ เอส ไอ เนี่ยของจีนถ้าเป็นราย week นะ เคยขึ้นไปถึงนี่ทุกคน ก็คือปี สองพันเจ็ด สองพันแปด ก่อนที่จะเกิดวิกฤตซับไพรม์เนี่ย อาร์ เอส ไอ วิ่งขึ้นไปถึงประมาณ แปดสิบเอ็ด แล้วหุ้นจีนก็วิ่งขึ้นไปทะลุนะ ห่างเสงตอนนั้นขึ้นไปถึง สามหมื่นหนึ่งพัน มีอีกทีนึงก็คือตอนปี สองพันสิบแปด ก่อนที่คุณทรัมป์จะทำ trade war ตอนนั้น อาร์ เอส ไอ ก็ดีดขึ้นไปได้ถึงประมาณ แปดสิบ มารอบนี้ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ที่เท่าไหร่ทุกคนดูสิ ตอนนี้ เจ็ดสิบเจ็ด แปลว่าวิ่งขึ้นไปอีกนิดหน่อยอ่ะก็ต้องปรับฐานได้แล้วแหละ เพราะฉะนั้นผมดูว่าสัญญาณทางเทคนิคเหมือนบอกว่า สองหมื่นแปดพัน อยากจะไป เพราะมันทะลุแล้วถ้าตีเป็น wave สาม เป็น extension wave นะ แต่ถ้าดูจาก อาร์ เอส ไอ มันจะไปได้จริงเหรอ จะลากกราฟ week อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปที่ เก้าสิบ อย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห ไม่ค่อยเชื่อสายตาเท่าไหร่ว่าจะเป็นไปได้ งั้นพอเป็นอย่างเงี้ยในความเห็นของผมกลับมาที่กลยุทธ์นะ หุ้นจีนต้องทยอยออก แต่ด้วยความที่โมเมนตัมเนี่ยเห็นไหมเปิดตลาดแบบว่าเปิดสัปดาห์มาสัปดาห์นี้ก็ยังบวกได้ต่อ มันจะยังมีโมเมนตัมขาขึ้นวิ่งขึ้นไปต่อ คราวนี้ก็ขายตามราคาและความพอใจของคุณนั่นแหละ ว่าเป็นยังไง ซี เอส ไอ สามร้อย วันนี้ยังปิดอยู่ แต่พรุ่งนี้เปิดมาผมคิดว่าพอห่างเซ็งกับ H-share บวกอย่างนี้ ต้องบวกตามแน่นอน ตอนนี้ทั้งเอเชียนะ เอเชียเช้านี้ใครเปิดคนนั้นเขียวหมด ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็ได้ประโยชน์จากเรื่องที่ค่าเงินเยนเขาอ่อนค่า นี่ ญี่ปุ่นบวกมา หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับนิเคอิ คอสปีบวกขึ้นมาเหมือนกันแต่บวกน้อยกว่าญี่ปุ่นประมาณครึ่งหนึ่งนะ คอสปีบวกมา ศูนย์จุดแปด ในขณะที่ไต้หวันอ่ะดีกลับมาแล้ว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมาดูครับว่าเดี๋ยวทางฝั่งไทย อินเดีย เวียดนามเปิดมาแล้วจะบวกได้ตามทางฝั่งเอเชียตะวันออกเขาหรือเปล่าพี่ปั๊บครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่งล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน